สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ยังคงพามาติดตามครับบ่อขี้โคลนบ่อที่ 2 กันต่อ สภาพบ่อไปถึงไหนแล้ว เดี๋ยวให้ดูกันครับนี่ บรรยากาศยามเช้าๆครับวันนี้ จะทำงานได้สักกี่ชั่วโมง ดูทีครับ ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้มมาแล้วครับ ตอนนี้ได้ข่าวว่าตกแล้วนะ แต่ยังมาไม่ถึงหน้างานของบุญรอดครับดูฮะท้องฟ้าครึ้มมาแล้ว ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนฝน แต่ก่อนจะมาก็ เพื่อไม่เสียเวลาลงมือทำงานกันต่อเลยฮะ บ่อลูกนี้โอ้โหได้ปลา ได้เต่าได้กบได้ปลาไหลครบหมด ทุกอย่างครับ ยกเว้นฉลามไม่มีไม่ใช่ทะเลฮะ <laughs> ดินก็ เหลืออยู่ประมาณเท่านี้นะฮะ บอกแล้วครับว่าบ่อนี้ เจ้าของเขาไม่อยากได้ลึกเท่ากับบ่อที่ผ่านมาฮะบ่อเนี่ยฮะที่เสร็จมาแล้วอ่ะ อันนั้นจะลึกกว่านี้นะแต่บ่อลูกนี้ ไม่เอาลึกครับ ไม่เอาลึกก็เลยทำให้ได้ดินไม่เท่าไหร่ น่าจะอยู่ประมาณ300เที่ยว แต่เมื่อวานนี่ก็ ล่อไปเป็นร้อยแล้วนะ แป๊บเดียวครับดูเอา จะหมดอยู่แล้ว ไม่แน่นะ แต่ผมคิดว่าวันนี้ยังไงก็ไม่น่าจะหมดหรอก ดิน เหลือน้อยไม่หมดก็เหลือน้อยฮะ พร้อมแล้วครับ อาจารย์เหวียงคันแรกครับวันนี้ เป็นยังไงลื่นไหมลื่นไหม ไม่ลื่นครับไม่ลื่น ไปแล้วครับอาจารย์เหวียง น้องนัดมาแล้วขยับรถไปจอดในป่ายางนี่สงสัยมีธุระ เดี๋ยวก็คงมาฮะเช้านี้ก็ วิ่งกันก่อน3คันครับ รถบริษัททั้งนั้นเลย รถของบุญรอดเอง3คันเลยครับวิ่ง หัวหน้าวายกับบักต่อซูโม่ยังไม่มานะ ยังไม่มากันครับ เอาชิง เอาก่อนครับ ลงมือก่อนก่อนที่ฝนจะมาฮะ ได้นิดได้หน่อยก็เอาไป โอ้และนี่ทำไมถอยชิดขอบทางนี้เลย ดีนะที่มีคูกั้นกลางฮะ ถ้าไม่มีคูกั้นกลางนี่โอ้โหสงสัยจะตก ฝีมือยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ ปีนี้ รถหกล้อดั้ม บุญรอด2นี่คันนี้เบอร์2นะ เปลี่ยนคนขับ3คนแล้ว ในฤดูกาลหนึ่งเปลี่ยน3คนแล้ว หัวหน้าต้นก็เพิ่งออกไปครับด้วยภารกิจจะต้องไป กู้มันต้องไปขุดมันของตัวเองครับ ก็เลยหยุด ช่วยได้แค่ 2-3 เดือนครับ คนแรกก็วัยรุ่นขับได้แค่เดือนเดียว ติดโทรศัพท์ เล่นโทรศัพท์ซะส่วนใหญ่ก็เลยให้ออกคนที่2ก็มาช่วยได้3 เดือน ก็ออกครับต้องไปขุดมันตัวเอง นี่คนที่3แล้ว ปีนี้คนขับหกล้อดั้มคันนี้ ใช้3คนแล้ว นอกนั้นก็ประจำตลอดครับ ผมว่าแล้ว เสีย นี่ ถอยชิดขอบเกินไปอ่ะนี่ อ่ะต่อไปหัวหน้าเบิร์ดครับคันที่3เช้านี้วิ่งกันก่อน3คันนะก่อนที่ฝนจะมาแต่ผมคิดว่ามาแน่ บรรยากาศยามเช้าๆวันนี้รู้สึก ฟ้าร้องแต่เช้ามืดนะ แต่ยังไม่ตกไปตกที่อื่นครับ ห่างจากหน้างานบุญรอดไปประมาณสัก 5-6 กิโลได้มั้งโทรไปเช็คทางด้านนู้นเห็นฟ้ามันครึ้มมาเขาบอกว่า ตกอยู่แต่ตกปล่อยๆฮะยังไม่หนัก สงสัยก็อีกสักหน่อยก็คงได้เคลื่อนย้ายมาทางนี้แน่นอนนะฝน อ่ะไม่เป็นไรครับตกมาก็จอดครับ เพราะว่าดูแล้วลื่นคงวิ่งไม่ได้อะแต่ถ้าแดดออกนี่เอารถไถปาดหน้า ก็วิ่งต่อได้นะแต่ถ้าตกเรื่อยๆนี่ ก็คงต้องจอดนะฮะ ขี้โคลนก็ มาอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะฝั่งที่ผมยืนนี่ ยามเช้าๆนี่เครื่องยังไม่ร้อนเนาะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเจ้าก้านยาว เร็วเลยตอนเช้าๆนี่ อ่ะต้องดันท้ายไหมหัวหน้าเบิร์ด ดันครับลื่นลื่น ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าดันให้หน่อยเดียว มันยังลื่นๆครับลื่นอยู่ น้ำหมอกลงมั่งอะไรมั่ง กองขี้โคนี่ กองอย่างนี้ได้ปลาไม่รู้กี่ตัวนะ หัวหน้าแม็กมาหานี่ตื่นเช้ามาทุกมาเจอตลอดเลย ทั้งปลาดุกทั้งปลาช่อน ปลาไหลยังได้เลยฮะนี่กองขี้โคนี่แต่ผมคิดว่ามัน2 วันแล้วเนาะ น่าจะหมดแล้ว ไม่น่าจะโผล่มาแล้วฮะ อ่ะมาแล้วหัวหน้าวาย เดี๋ยวเสี่ยเต้ยเข้าห้องน้ำอยู่ ห้องน้ำส่วนตัวนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะให้หัวหน้าแม็กครับ คนขับรถไถ ลองขับเจ้าก้านยาวดูครับ หัดแล้วหัดยังไงก็หัดให้ไม่เอาแต่พอตักได้นะอย่ามาดูฝีมือหัวหน้าแม็กกัน เสี่ยเต้ยลงไปเข้าห้องน้ำครับ สงสัยปวดท้องอย่างหนัก อ่ะเดี๋ยวมาดูฝีมือหัวหน้าแม็กครับ ผมบอกว่าให้หัดให้หัดจะได้เก่งๆบอกไม่ค่อยชอบครับคนเรานี่ก็ ชอบไม่เหมือนกันเนาะว่ากันไม่ได้อยู่แล้ว แต่เรื่องขับรถไถนี่โอ้โห หามือ หาตัวจับยากครับฝีมือนี่สุดยอดเลยหัวหน้าแม็กนี่ขับรถไถ อ่ะเดี๋ยวมาดูฝีมือหัวหน้าแม็กครับ พอตักได้ครับพอตักดินขึ้นดำได้ แต่ถามว่าเก่งไหมยังไม่เก่งฮะ อ่ะดูครับ ผมบอกให้หัดจับบ่อยๆหัดจับบ่อยๆแต่บอกไม่ค่อยไม่เอาไม่ค่อยชอบเหมือนกัน แต่พอได้อยู่พอตักดินขึ้นดำครับนี่อ่ะ ตักผสมมาเลยนะ มันก็จะมีทั้งดินเปียกขี้โคลนอยู่ในนี้แหละ ผสมกันไปเลยฮะ ช่วงนี้ดินหายากครับ เข้าสู่ฤดูการทำนากันแล้ว พื้นนาก็เริ่มไถนากันแล้วครับ นี่ฝนเริ่มมากันแล้ว มา2 วันแล้วนะ โซนแถวบ้านผมฝนตกมา2 วันแล้ว แต่ โดนไม่เต็มๆแค่นั้นนะครับที่บ่อของผม โดนเมื่อวานนี้โดนเบาบางฮะแต่บางที่ก็ตกหนัก โอ้โหใครได้เที่ยวนี้ไปสุดยอดเลยฮะ มีแต่ดินเหนียวทั้งนั้น เป็นก้อนๆเลยฮะ เอาใส่เข้าไป เกียร์ให้หน่อย ใส่แค่นี้แหละ ขึ้นไหวไหม อีกคนหนึ่งก็จะมีอีก2คนนะบักต่อซูโม่กับ หัวหน้าวายนี่ก็ พอแก้ขัดได้ครับเรื่องการขับแม็คโครเนี่ยตักดินขึ้นดำพอได้อยู่แก้ขัดกันไปฮะ ถ้ายามเซียเต้ยไม่ว่างนะ แต่ต้องเป็นแบบนี้นะถ้าให้แต่งบอนี่ผมว่าคงจะไม่ได้เป็นรูปบอหรอก อาจจะได้เป็นรูปอื่นครับ อาจารย์เวียงมาแล้ว ถ้าจับบ่อยๆนะผมว่าน่าจะเก่งกว่านี้ฮะหัวหน้าแม็กเนี่ย เต็มที่ก็น่าจะตักประมาณสัก 2-3 คันนี่แหละ เดี๋ยวเสียเต้ยก็มาแล้วไปเข้าห้องน้ำ ยังไม่พออีกมุงกี้หนึ่งอีกมุงกี้หนึ่ง น่าจะพอนะเมื่อกี้เนี้ย วันนี้ผมก็พามาติดตามเจ้าก้านยาวกับทีมงานบุญรอดนะครับกับบ่อลอกขี้โคลนครับ เผลอๆไม่แน่วันนี้อาจจะหมดนะครับดิน แล้วหมดจากนี่ ทีมงานบุญรอดจะไปไหนกันต่อฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeam สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ